ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่สควิดเกม2 ของผมอ่ะมันไม่ได้เหมือนอย่างช่องอื่น มันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนต้องการ ใช่ครับ คลิปนี้ผมลงทุนไป1,500,000 บาท แล้วมันก็ไม่ใช่สควิดเกม มันคือคลิปเซอร์ไพรส์ทีมงานของผมคนหนึ่งก็คือพัดนั่นนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะดูคลิป real ๆแบบสควิดเกมใช่ไหมผมมาจัดมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยผมมีเงินรางวัลให้ 345,000 บาท
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เจอกับดราม่าอยู่ตลอดสำหรับ สไปร์ท SPD ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ล่าสุดนะคะก็เหมือนจะมีดราม่ามาเบาๆค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวลงคลิปคอนเทนต์ใหม่ในช่อง Spider SPD มีชื่อคลิปที่ว่าผมจับคนลำบากมาเล่น Squid Game ชิงเงิน 1 ล้านบาท ซึ่งเปิดคลิปมานะคะก็พูดถึงพาร์ททีมงานที่อยู่กับสไปร์ทมาตั้งแต่เปิดช่อง SPD จนถึงปัจจุบัน แต่ด้วยปัญหาส่วนตัวทำให้พาร์ทเนี่ยขอลาออก เหตุผลหลักๆก็คือน้องชายป่วยมีโรคแทรกซ้อนหลายโรคทำให้ต้องไปอยู่ดูแลครอบครัว จะได้มีเวลาดูแลน้องกับแม่มากขึ้นนะคะ โดยคลิปนี้ไปร์ทเนี่ยได้เผยว่าอยากจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับพัทโดยการลักพาตัวมาเล่น Squid Game เพื่อชิงเงินรางวัล 1 ล้านบาทนั่นเอง และพัทต้องผ่านเกมสุดโหดเพื่อเอารางวัลไปรักษาน้องให้ได้ แต่พัทเองก็ไม่รู้ว่าผู้เล่นที่มาเล่นเป็นการจัดฉากทั้งหมดค่ะ ส่วนไปร์ทเองเนี่ยบอกว่าตนจะชมการแข่งขันผ่านทางหน้าจอ คลิปนี้นะคะมีความยาวเกือบ 1 ชั่วโมง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆในคลิปเนี่ยอาจจะมีการสร้างดราม่าทำตามสคริปต์ที่วางเอาไว้ และพอไปถึงด่านสุดท้ายก็มีการพาน้องชายของพัทมาร่วมเกมด้วย ก่อนที่จะเฉลยว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการจัดฉากขึ้นมาเพื่อพัทเลยนะคะทำเอาหลายคนถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกันค่ะ ส่วนทางด้านแฟนคลับเองพอได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมในความรักน้องของพาร์ทค่ะ บอกว่าร้องไห้ตามเลย ประทับใจทีมงานแล้วก็ SPD มากๆ บางก็ชมนะคะว่าเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ แต่ว่าก็มีบางส่วนค่ะที่มองว่าสเกลใหญ่ขนาดนี้เนี่ยควรทำแบบจริงจังดีกว่าไหมก็ยกตัวอย่างคอมเมนต์จากแฟนๆ อย่างเช่นที่ว่าเสียดายคลิปสเกลใหญ่ขนาดนี้ลงทุนขนาดนี้น่าจะทำ real ๆไปเลย แล้วค่อยเซอร์ไพรส์พาร์ทคลิปอื่นแทน ถ้าไม่เตรียมมันจะสนุกกว่านี้เยอะเลย อยากให้ทำใหม่สควิดเกมใหม่ลงแข่งแบบจริงๆ บางก็เห็นด้วยนะคะ บอกว่าแอบเสียดาย production เหมือนกัน คาดหวังกับสควิดเกมช่องนี้มากไปหน่อย บางคนก็มองว่าสนุกดีนะ พอพูดว่าเอาคนที่ลำบากมาเล่นจริงๆ แต่ก็นึกว่าจะเล่นกันแบบ real ๆ พอเห็นผู้เล่นก็รู้เลยว่าคลิปนี้ทุกคนมีบทแน่นอน ดูไปก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ รู้เลยบทสร้างมาเพื่อใคร อย่างบางคนนะคะก็บอกว่าเป็นคลิปเกมที่กดข้ามบ่อยมากๆ เพราะดูออกว่าเซตมาเพื่อพัด ยิ่งผู้เล่นก็คือเล่นไม่เป็นธรรมชาติ คาดหวังกับช่องมากเกินไป ถ้าตัดต่อคลิปให้รู้ว่าแข่งขันจริงก็น่าจะดี แบบไม่สปอยพัดแต่แรกคนดูจะได้ลุ้น แต่ยังไงก็ชื่นชมไบรท์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ SPD และนี่ก็เป็นบางส่วนของคอมเมนต์นะคะที่มีชาวเน็ตเนี่ยเหมือนจะมีดราม่านิดๆแหละว่าคาดหวังกับเกมนี้มากเกินไป ซึ่งพอหนุ่มสไปร์นะคะได้เห็นคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เจ้าตัวออกมาโพสต์คลิปชี้แจงสำหรับคอนเทนต์ดังกล่าวโดยเฉพาะค่ะ โดยบอกเลยว่าขอโทษทุกคนที่คลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวัง ลงทุนหลักล้านก็จริงแต่หลักๆทำเพื่อเซอร์ไพรส์ทีมงานของตนเท่านั้น แต่ถ้าคนอยากจะให้ทำแบบ real ๆก็ได้เลยเดี๋ยวรอติดตามเอาละกัน ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังสไปร์นะคะพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ Squid Game 2 ของผมอ่ะมันไม่ได้เหมือนอย่างช่องอื่น มันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนต้องการ ใช่ครับคลิปนี้ผมลงทุนไป1,500,000 บาท แล้วมันก็ไม่ใช่ Squid Game มันคือคลิปเซอร์ไพรส์ทีมงานของผมคนหนึ่งก็คือพัดนั่นนะครับพัดเป็นตัดต่อคนแรกของผม แล้วเขาตัดคลิปแรกที่ช่อง SPD เลยนะ คือตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเขาต้องไปดูแลน้องนะครับซึ่งผมอ่ะไม่ต้องการอะไรเลยอยากจะเก็บคลิปนี้เป็นความทรงจำดีๆระหว่างผมและพัดก็เท่านั้น ซึ่งในคลิปทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่สมจริงมีการแสดงใช่ครับทุกตัวละครใน Squid Game ของผมมีการแสดงมีบทมีสคริปต์ แล้วผมก็พูดแรงกับพัดไปบ้างผมก็ต้องบอกตามตรงแต่ผมอยากจะสร้างสคริปต์อยากจะสร้างเหตุการณ์ให้มันสนุกมากขึ้นอยากจะให้พัดคิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆผมก็ต้องขอโทษทุกคนแล้วก็พัดด้วยนะครับจริงๆพัดไม่ได้โกรธผมเลยนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะดูคลิปเรียวๆแบบ Squid Game ใช่ไหมผมมาจัดมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยผมมีเงินรางวัลให้ 345,000 บาท สำหรับผู้ชนะนะครับแล้วผมจะประกาศเร็วๆนี้ ก็ติดตามช่องทางผมไว้แล้วกัน นะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง จาก SPD
และพอแฟนๆ นะคะได้เห็นคลิปนี้ของสไปร์ก็คือเข้ามาให้กำลังใจค่ะ บางคนบอกเลยว่าไม่ผิดหวังชอบด้วยซ้ำแอบน้ำตาซึมที่พี่พัดลาออกแล้วแต่เข้าใจเหตุผลของพี่เขาที่ทำคลิปออกมาได้สนุกมากๆแล้ว ดูเหนื่อยๆนะคะ พักบ้างคน support มีเยอะแยะไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจค่ะ และหลายๆ คนก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงนะคะ ว่าเหมือนสไปร์เนี่ยไม่ค่อยจะได้พักผ่อนหรือเปล่า ดูเหนื่อยและอึดอัด สายตาที่อ่อนล้าที่ทำอะไรก็เป็นแต่ดราม่าและก็เข้ามาให้กำลังใจต่อนะคะ ว่าอย่าแคร์คนทั้งโลกเลยมันเหนื่อยค่ะ และนี่ก็เป็นหลายๆ คนนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับหนุ่มสไปร์หลังจากที่เจ้าตัวชี้แจงถึงคอนเทนต์ที่มีดราม่านั่นเองแหละค่ะก็เอาเป็นว่าใครที่อยากชมคลิปของหนุ่มสไปร์แบบจริงๆจังๆก็อย่างที่เจ้าตัวบอกนะคะว่าจะมีให้เห็นอย่างแน่นอนเดี๋ยวก็รอติดตามชมทางช่องของเจ้าตัวกันได้ค่ะ